สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราจะมาเชิญชวนทุกคนมางานหมอลำที่ตะวันนาบางกะปินะครับ วันที่ 28 กรกฎาคมนี้นะครับก็จะเป็นงานหมอลำเนาะเป็นงานหมอลำนี่ครับหมอลำจะเป็นงานหมอลำนะครับ เชิญชวนคนที่ชอบหมอลำทุกคนนะครับ มางานหมอลำนะครับ วันที่ 28 กรกฎาคมนี้ก็ นี่ครับ งานหมอลำเพลินนะครับ เป็นลำเพลินนะครับ พี่น้องอันนี้เป็นลำเพลิน เป็นลำเพลินนะครับ พี่น้องอันนี้เป็นลำเพลินนะใครที่ชอบแบบว่าหมอลำอะไรพวกนี้ไม่ควรพลาดนะครับ งานนี้นะ ก็งานนี้เราไม่จำกัดอายุนะครับ อายุเท่าไหร่ก็เข้าได้นะครับ งานนี้งานหมอลำนะครับ แต่ต้องเสียซื้อตั๋วเข้าไปดูนะครับ งานนี้ต้องซื้อตั๋วเข้าไปดูนะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกคนนะครับ มางานหมอลำตรงลานจอดรถด้านหลังตะวันนาบางกะปินะครับ จัดวันที่ 28 กรกฎาคมนะครับ ก็งานหมอลำนี้นะครับก็ นี่ครับก็สำหรับคนที่ชอบแบบว่าลำหมอลำชอบลำซิ่งอะไรพวกนี้ไม่ควรพลาดนะครับ งานนี้ งานนี้ก็เข้าได้ทุกอายุ เข้าได้ทุกอายุเลยนะครับ ไม่จำกัดอายุแต่ว่าคุณต้องซื้อตั๋วเข้าไปดูเข้าไปดูหมอลำนะครับงานนี้นะคุณต้องมีตังค์ซื้อตั๋วเข้าไปดูหมอลำนะครับ ก็ฝากกันด้วยนะครับ งานหมอลำตะวันนาบางกะปินะครับ ที่สุดของงานหมอลำที่ดีที่สุดของตะวันนาบางกะปินะครับ งานหมอลำจัดวันที่ 28 กรกฎาคมนี้นะครับ ก็อย่าลืมเชิญชวนทุกคนนะครับ มาเรามีนัดกันนะครับ เรามีนัดกันตรงด้านหลังจอดรถนะครับด้านหลังจอดรถของตะวันนาบางกะปินะครับลานจอดรถด้านหลังของตะวันนาบางกะปินะครับ ก็เอาม้วนซื้อน้ำกันเด้อพี่น้องวันนี้เอาม้วนซื้อน้ำกันเด้อวันนี้ม้วนซื้อน้ำกันเด้อจ้าพี่น้อง งานหมอลำนะครับ อันนี้งานหมอลำงานนี้ไม่จำกัดอายุนะครับ เข้าได้ทุกอายุทุกเพศทุกวัย แต่ว่าคุณต้องมีตังค์ซื้อตั๋วเข้าไปดูหมอลำนะครับ งานนี้นะครับ ก็ฝากเชิญชวนทุกคนนะครับ มางานหมอลำวันที่ 28 กรกฎาคมนี้นะครับ ที่ลานจอดรถตะวันนาด้านหลังนะครับ ก็งานหมอลำนะครับ ก็เข้าได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ แต่ต้องเสียค่าซื้อตั๋วไปดูนะครับ ไปดูหมอลำนะครับ อันนี้นะครับเป็นน่าสนใจมากเลยครับ เดี๋ยววันที่ 28 เราไปดูหมอลำแน่ๆครับ วันที่ 28 นี้ก็ฝากทุกคนนะครับ เชิญชวนทุกคนมาดูหมอลำที่ตะวันนาบางกะปินะครับ งานหมอลำที่ดีที่สุดในตะวันนานะครับ ก็แสงสีเสียงอลังการนะครับ วันที่ 28 นี้แสงสีเสียงอลังการ แล้วก็เป็นคอนเสิร์ตหมอลำนะครับ อันนี้นี่เราจำไม่ได้นะว่าคนนี้คือใครนะครับ แต่ว่าเขาเป็นนักร้องหมอลำนะคนนี้มวนซื้อน้ำกันเด้อพี่น้อง มาซื้อกันนะครับ วันที่ 28 กรกฎาคมนี้มาซื้อหมอลำกันนะครับ หมอลำเพลิน สำหรับคนที่ชอบหมอลำนะก็สามารถซื้อตั๋วได้ในงานนะครับ หน้างานจะมีเครื่องดื่ม หรือจะหน้างานจะมีเครื่องดื่มขาย หรือว่าจะมีการจำหน่ายตั๋วเกิดขึ้นนะครับในวันถึงงานนะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ เชิญชวนทุกคนมาดูหมอลำที่หมอลำย่านบางกะปินะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกคนมากันนะครับเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ มาดูหมอลำกันนะครับ วันที่ 28 นี้นะครับ 28 กรกฎาคมนะครับ ก็เชิญชวนทุกคนมาดูหมอลำกันครับ งานจัดกันที่ลานจอดรถข้างหลังนะครับลานจอดรถข้างหลังของศูนย์การค้าตะวันนานในพลาซ่านะครับ ก็ มาดูหมอลำกันครับ วันที่ 28 กรกฎาคมนี้มาเซิ้งหมอลำกันให้เต็มที่เลยครับ ขอบคุณครับ นี่ครับงานหมอลำนี่ เชิญชวนทุกคนมากันเยอะๆนะครับ งานหมอลำตะวันนาบางกะปินะครับ ก็จัดวันที่ 28 กรกฎาคมนี้เนาะครับ ก็ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อย่าลืมมากันเยอะๆนะ